เนาะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์วันหยุดนะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้เป็น หมึกอาเจน นะครับ หมึกกล้วยอาเจน ถ้าซื้อมาทำขายเป็นตัวเนี่ย นี่ครับ ซื้อมาขายเป็นตัวเนี่ย มันจะค่อนข้างจะขายลำบากนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตัวมันใหญ่ พอตัวมันใหญ่แล้วเราไปขาย ราคา 30-40 ไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าขายราคาแพงกว่านั้นก็ขายไม่ได้อีก <laughs> 30 40 30 40 เราก็ขาดทุนนะ ถ้าไปขาย 50 60 ก็ไม่มีใครซื้อเนาะ มันแพงไป แต่ตัวมันใหญ่นะ อันนี้ก็มาทำเป็นหนวด นี่ตัด สวยๆ อย่างนี้เลยนะ ไอ เสียบเป็น ตัว S ประมาณนี้แหละ ไม่ใช่ตัว S เนาะ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ แล้วก็เสียบหนวดเข้าไปนะพี่น้องเนาะ อันนี้ได้ทั้งหมด 20 ไม้เนาะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นนะครับ ไปเจอกันตอนเย็นนะพี่น้องเนาะ อันนี้ได้ 20 ไม้ 20 ไม้ กรอบๆ เด้งๆ เลยนะพี่น้องนะ มีสูตร มีสูตร มีวิธีทำอยู่นะครับ นี่ หนวดใหญ่ๆ เลย นะครับ อันนี้ไม้ละ 10 บาทนะ ไม้ละ 10 บาท <laughs> เจอกันตอนเย็นนะครับ นะ โอ้ย พูดลิ้นพัน เจอใหม่ เจอกันตอนเย็นนะครับ นี่ <laughs> พูดก็ไม่ถูก ลิ้นพัน นะครับ ไป สวัสดีครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเด้อ เจอกันตลาดตอนแลงครับ บ๊ายบาย